สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บหมออรรถนะครับวันนี้
หมออุค่ะ
นะครับวันนี้ก็เราก็จะมาคุยกันเรื่องของฮอร์โมนฮอร์โมนคืออะไรฮอร์โมนมันสำคัญยังไงสำคัญกับร่างกายมากไหม
หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่าฮอร์โมน แล้วก็หลายๆคนก็จะกังวลว่าฉันฮอร์โมนตกไหม ทำไมวันนี้เรารู้สึกผิดปกติ ทำไมวัยเราเปลี่ยนไปแล้วทุกคนก็จะงงว่าฮอร์โมนมันเอฟเฟกต์อะไร
อืม
คือฮอร์โมนสำคัญกับทุกเซลล์ในร่างกายค่ะ การเผาผลาญร่างกาย มีแรงในการทำงาน รวมถึงฮอร์โมนเพศการเจริญเติบโต ต่อมไร้ท่อต่างๆ มันมาจากฮอร์โมนทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันไหนที่ฮอร์โมนเราเพี้ยนไปจากสิ่งที่ควรจะเป็น เราก็จะรู้สึกแล้วว่าวันนี้ฉันผิดปกติอะไรสักอย่าง
ส่วนตัวหมอเองเนี่ยหมอมองว่าสามสิ่งที่จะสำคัญในการดูแลสุขภาพของคนเราเนาะหนึ่งคือไลฟ์สไตล์เราใช้ชีวิตยังไงสองคือสารอาหารสามคือฮอร์โมนถ้าดูแลได้สามอย่างนี้นะหมอว่าเกินเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะสุขภาพดีอะทีนี้เวลาที่คนโดยมากโฟกัสกันก็คือเราจะโฟกัสเวลาวัยทองฮอร์โมนต่างๆขาดไปเราขาดฮอร์โมนอะไรยังไงไปบ้างล่ะครับ
อืม อืม ต้องบอกก่อนวัยทองจริงๆอ่ะจะต่ำทุกซีรีส์แต่หลักๆเลยอะค่ะที่เห็นชัดก็จะเป็นฮอร์โมนเพศที่เปลี่ยนไปหลายๆคนจะบอกว่าฉันแก่เพราะว่าฮอร์โมนหมด
อ่า ฮอร์โมนน้อยนี่แหละทำให้เราแก่แล้วความแก่ในที่เนี้ยเราไม่ได้แก่แต่เพียงภายนอกนะ
ทำให้เราแก่ อะ ค่ะ
เซลล์ภายในเราก็แก่หลอดเลือดเราก็แก่หัวใจเราก็แก่สมองเราก็แก่กระดูกต่างๆเราก็แก่พอเซลล์แก่มันเสื่อมมันก็เลยเกิดปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยฮอร์โมนก็คือมีฤทธิ์ปกป้อง
เซลล์สมองแก่ ปกป้องทุกสิ่งอย่างตั้งแต่สมองหัวใจและหลอดเลือดรวมถึงกระดูกด้วย
อ่า
ถ้าเกิดว่าปล่อยให้แก่โดยที่เราไม่ป้องกันหรือไปช่วยเขาจัดการอะไรที่เกิดตามมามันน่ากลัวกว่าค่ะ เช่น ถ้าเกิดว่าระบบกระดูกและกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงพลาดที่จะเสี่ยงหกล้ม ซึ่งการล้มถ้าล้มไปโดนอวัยวะที่รุนแรง เช่นโดนสมอง โดนสะโพกเคลื่อน หรือว่าโดนกระดูกไขสันหลัง ผลข้างเคียงจากการรักษาน่ากลัวมาก รวมถึงฮอร์โมนเพศก็มีผลปกป้องระบบหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งทำให้หัวใจหลอดเลือดเรายืดหยุ่น การปั๊มของเลือดเป็นปกติ
อืม
ซึ่งก็ลดฤทธิ์ที่จะทำให้เกิดหัวใจขาดเลือด รวมถึงหลอดเลือดเล็กๆพวกนี้ไปเลี้ยงสมองด้วย ถ้าสมองเสื่อม หลอดเลือดเราไม่ยืดหยุ่นก็มีโอกาสทำให้เกิดสโตรก ซึ่งผลข้างเคียงน่ากลัวกว่าค่ะ
คุณผู้หญิงจะมีความเสี่ยงเรื่องของหัวใจขาดเลือดเมื่ออายุประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบบวกลบก็เริ่มและฮอร์โมนหมดพอหมดไประยะหนึ่งความเสี่ยงของโรคหัวใจมาอันนี้ก็เป็นหลักฐานหนึ่งนะว่าฮอร์โมนมันสำคัญนะมันช่วยปกป้องเราปกป้องอวัยวะต่างๆทีนี้คนที่เป็นวัยทองเนี่ยหมออุ๊มองว่าก็คือควรได้รับฮอร์โมนเสริม
ค่ะ ใช่ค่ะ ฮอร์โมนเสริมต้องต้องเรียนอย่างนี้นะคะ อาจจะแบ่งเป็นง่ายๆสองประเภท ก็คือฮอร์โมนธรรมชาติ
อ่า
กับฮอร์โมนสังเคราะห์
อ่า
คือหลายๆท่านก็จะกังวลว่าได้ฮอร์โมนแล้วจะเกิดมะเร็งไหม
อ่า
ได้ฮอร์โมนแล้วจะเกิดก้อนเนื้อภาวะแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์หมออุ๊ไม่เถียงค่ะ เพราะว่ามีงานวิจัยยุคเก่าหลายๆอันที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับฮอร์โมนสังเคราะห์ว่ามันจะเกิดก้อนเนื้อที่เต้านมมากขึ้น
อืม
แต่ปัจจุบันการใช้ฮอร์โมนธรรมชาติ คือสังเคราะห์ค่ะ แต่เป็นการสังเคราะห์ที่เลียนแบบธรรมชาติเหมือนกับที่ร่างกายเราสร้างมาเลย อันนี้ไม่เกิดผลแถมจะยังป้องกันหัวใจหลอดเลือด
อ่า
ภาวะสมองเสื่อมเหมือนที่หมออูเล่าให้ฟังตอนแรกแล้วด้วยการใช้ฮอร์โมนถามว่าจะใช้ไปเมื่อไหร่
นะครับ
คือถ้าเราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีอะค่ะ
อืม
หลังวัยทองแล้วอย่างที่บอกว่าพอฮอร์โมนตกทำให้เราเกิดภาวะต่างๆ เช่นความจำลดลง อ่า เริ่มมีภาวะเสี่ยงต่อสโตรก หัวใจขาดเลือดเป็นต้น เราก็ใช้ไปจนกว่าเราจะใช้คำว่าสะดวกสบายใจว่าเราจะไม่เผชิญกับภาวะเหล่านี้ดีกว่า เพราะว่าโดยมากอะค่ะ การใช้ไปแล้วสักสองปีก็จะเห็นผลแล้วว่าเราดีขึ้น แต่ว่าเราก็ต้องการที่จะคงให้เรารู้สึกสุขภาพดีไปตลอด
อืม อืม
แต่ถ้าวันไหนเราบอกพอแล้วสุขภาพดีแล้ว
อืม
เราจะรับความเสี่ยงว่าอ๋อจะเป็นหัวใจหลอดเลือดหรือใดๆ อันนี้แซวเล่นนะคะ จะหยุดใช้ก็ได้
ฮอร์โมนที่หมออุ๊พูดถึงก็คือ bioidentical hormone เป็นฮอร์โมนที่มีโครงสร้างเหมือนธรรมชาติของร่างกายเราการใช้ฮอร์โมนในกลุ่มเหล่านี้ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง
ใช่
มันยังมีข้อมูลวิจัยเนี่ยที่พบว่าเวลาเราใช้ฮอร์โมนเหล่านี้ ถ้าใช้คู่กันมีทั้งเอสโตรเจนและมีทั้งโปรเจสเตอโรนกับลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งต่างๆด้วยนะครับนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นจะบอกว่าการที่เราเลือกใช้ฮอร์โมนที่ถูกชนิด ปริมาณที่มันสมดุล balance กัน จะเป็นเกราะป้องกันโรคมะเร็งให้เราด้วยก็คงจะได้
ทีนี้ก่อนจะเริ่มใช้ต้องตรวจก่อนไหมครับหมออุ๊
ต้องตรวจก่อนค่ะ ฮอร์โมนต้องตรวจพื้นฐานของเดิม เพราะว่าแต่ละท่านน่ะมีความเป็นเฉพาะของบุคคลไม่เหมือนกันค่ะ
แล้วพอตรวจเสร็จแล้วคุณหมออุ๊ก็จะวางแผนแล้วว่าจะให้ใช้ตัวไหนขนาดเท่าไหร่ปกติฮอร์โมนพวกนี้มันจะมีเป็นรูปแบบครีมทา
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช้ไปแล้วต้องติดตามค่าฮอร์โมนอยู่ไหมครับหมออุ๊
ต้องติดตามค่ะ ทุกประมาณ สองถึงสาม เดือนก่อน เพื่อที่จะมาปรับเพิ่มลดโดสกันค่ะ
อ่า หมอเองเชื่อว่าระดับฮอร์โมนที่ดีเนี่ยมันก็จะสามารถแก้ปัญหาไปได้หลายๆอย่างเลยนะครับ
พอคุณภาพชีวิตดีอย่างอื่นดีหมดค่ะ
อ่างั้นวันนี้หมอกับหมออุ๊ลาไปก่อนนะครับฝากกันไว้เท่านี้ครับครับผมสวัสดีครับ
<chuckles> ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ